นิทานพื้นบ้านเรื่อง ลูกสะใภ้ใจบาป ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานตอนล่างมีบ้านไม้สองชั้น ตั้งอยู่ริมทุ่งนาบ้านนั้นเป็นของ แม่คำแพง หญิงชราวัยกว่า เจ็ดสิบ ปีผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ในชีวิตผัวตายไปนานแล้ว เหลือเพียงลูกชายคนเดียวชื่อ อิน ที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของแม่ อินเป็นหนุ่มชาวนาขยันขันแข็งอดทน และมีน้ำใจเขาทำนาทำไร่หาเลี้ยงแม่อย่างไม่เคยขาดตกบกพร่องแม้จะยากจนแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขในครอบครัวจนวันหนึ่งอินได้พบหญิงสาวจากหมู่บ้านข้างเคียงชื่อว่า สายไหม หญิงสาวผิวขาวหน้าตาสวย แต่แววตาเจ้าเล่ห์ช่างพูดและมีเล่ห์เหลี่ยมมาก สายไหมเป็นหญิงที่โตมากับความยากลำบากแม่ตาย ตั้งแต่ยังเล็กถูกเลี้ยงดูโดยยายที่ปากร้ายวันหนึ่งเมื่อได้พบอิน ที่ตลาดนัดเห็นว่าเขาเป็นหนุ่มขยันมีที่นำรถก่อจากพ่อจึงเริ่มตีสนิทใช้คำหวานล่อลวงจนอินตกหลุมรักและสุดท้ายแต่งงานกันในเวลาไม่นาน หลังแต่งงานสายไหมก็ย้ายมาอยู่บ้านแม่คำแพง ช่วงแรกเธอทำตัวดีพูดจาอ่อนหวาน ช่วยแม่ผัวทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านแม่คำแพงก็ดีใจนักคิดในใจว่า ดีแท้ลูกสะใภ้คนนี้จะได้มาอยู่เป็นเพื่อนตอนแก่เฒ่า แต่ใครเลยจะรู้ว่าความสงบสุขนั้นจะอยู่ได้ไม่นาน หลังแต่งเข้ามาได้ไม่นานสายไหมเริ่มเปลี่ยนไปเธอเริ่มบ่นเวลาต้องทำงานบ้านหาว่าแม่ผัวจู้จี้เจ้าระเบียบ เอาแต่สั่งเหมือนเรายังเป็นเด็กอยู่ เธอเริ่มพูดจาแข็งกระด้าง และเมื่อสามีไม่อยู่บ้านเธอก็เริ่มแสดงท่าแท้ แม่คำแพงเป็นหญิงชราที่สุขภาพไม่ดีขาเจ็บ ต้องใช้ไม้เท้า ช่วยพยุงเดินเวลาอินออกไปทำนาแม่มักจะอยู่บ้านกับสายไหมเพียงสองคนวันใด ที่แม่เรียก ให้ช่วยหยิบของหรือหุงข้าวสายไหมก็มักจะทำเสียงหงุดหงิดใส่ เอ้า จะกินอะไรก็บอกตั้งแต่เช้าบอกใช่มาให้ทำตอนนี้ บางวันถึงขั้นแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ปล่อยให้แม่ผัวนั่งหิวอยู่เงียบๆจนตะวันตกดิน แม่คำแพงได้แต่นั่งน้ำตาคลอคิดในใจว่า โอ๊ย นี่เราทำกรรมอันใดหนอถึงได้มาเจอลูกสะใภ้ปากร้ายยิ่งนี้ แต่เพราะรักลูกชายจึงไม่อยากพูดให้เขารู้กลัวจะทำให้ครอบครัวแตกแยกแม่จึงอดทนทุกอย่างยอมถูกด่าว่า แกสติไม่ดี ถูกดูด่าว่าทำบ้านเลอะเทอะทั้งที่สายไหมเป็นคนก่อ ความเงียบที่แสนเศร้า อินกลับจากทุ่งนาเห็นมีทำตัวดีพูดเพราะต่อหน้าส่วนแม่ก็ไม่กล้าบ่นอิน จึงไม่เคยรู้ความจริงวันหนึ่ง ขณะกินข้าวแม่คำแพงบังเอิญพูดเบาๆว่า แม่มันแก่แล้วบางทีอาจเผลอทำของตกหรือจำผิดบ้างอย่าได้โกรธแม่เลยนะลูก สายไหมหันขวับพูดเสียงห้วนว่า ใครโกรธแม่ก็อย่ามากล่าวหาให้คนอื่นเข้าใจผิดก็พอ แม่คำแพงนิ่งเงียบไม่ตอบอะไรน้ำตาไหลช้าๆจนอินเห็นแต่ก็เข้าใจผิดคิดว่าแม่อารมณ์อ่อนไหวเพราะแก่แล้ว สายไหมเห็นสามีไม่เอะใจก็ยิ่งได้ใจวันต่อมาเธอเริ่มขี้เกียจหนักไม่หุงข้าว ไม่ซักผ้าปล่อยให้แม่ผัวทำเองทั้งๆที่ขาเจ็บเดินแทบไม่ไหว แถมยังด่าว่า คนแก่พออยู่เฉยๆก็พออย่าออกมายุ่งเดี๋ยวล้มตายให้ยุ่งยาก วันหนึ่งขณะที่อินไปช่วยเพื่อนเกี่ยวข้าวสายไหม เผลอพูดคำหยาบกับแม่ผัวเสียงดังลั่นบ้านจนเพื่อนบ้านแถวนั้นได้ยินกันทั่ว แม่ผัวขี้บ่นน่ารำคาญ อยากอยู่กับลูกก็บอกไปตรงๆอย่ามาแกล้งทำอ่อนแอ เพื่อนบ้านต่างพากันซุบซิบบางคนสงสารแม่คำแพงจนแอบเอาข้าวเอากับข้าวมาฝากแต่สายไหมกลับหาว่าอยากยุ่งเรื่องชาวบ้าน แล้วไล่เขาไป แม่คำแพงอดทนไม่ไหวคืนนั้นนางนั่งสวดมนต์อยู่คนเดียวใต้แสงตะเกียงน้ำตาไหลอาบแก้ม ขอให้เวรกรรมตามทันมันเถิดลูกเอ๋ยถ้ามันไม่รู้บุญคุณคนแก่ขอให้กรรมที่มันทำย้อนคืน สองเสียงแม่คำแพงสะอื้นไปกับลมกลางคืนเหมือนฟ้ากับดินได้ยินคำสาปนั้นจริงๆเพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเหตุประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในบ้าน คืนนั้นสายไหมตื่นขึ้นกลางดึกได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าในลานบ้านเธอคิดว่าแม่ผัวลุกไปเข้าห้องน้ำจึงลุกไปดูแต่เมื่อเปิดประตูออกกลับไม่เห็นใครมีเพียงลมเย็นพัดวูบเข้ามาจนขนลุกเธอปิดประตูแน่นเดินกลับเข้าห้องอย่างหวาดหวาด รุ่งเช้าเธอถามแม่คำแพง แม่ลุกไปไหนเมื่อคืนทำเสียงดังอยู่หน้าห้องฉัน แม่คำแพงตอบเสียงแผ่วแม่บอกได้ลุกไปใส่ดอกลูกขาแม่มันเจ็บขยับยังลำบาก สายไหมหน้าซีดเผือดแต่ไม่ยอมพูดอะไรอีกเธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ได้ยินเมื่อคืนคือเสียงของกรรมที่เริ่มตื่นขึ้นแล้ว ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆแสงแดดสีทองส่องลอดผ่านช่องไม้บ้านแม่คำแพงเสียงไก่ ขันปลุกผู้คนให้ลุกจากที่นอนทั่วหมู่บ้านเริ่มคึกคักยกเว้นบ้านของอินที่บรรยากาศกลับเงียบผิดปกติ สายไหมนอนคุดคู้อยู่ในมุ้งใบหน้าซีเสียวดวงตาลึกโหลแววตาหวาดระแวงราวกับคนนอนไม่หลับมาหลายคืน ตั้งแต่คืนที่ได้ยินเสียงลากเท้าเธอก็ฝันร้ายซ้ำๆทุกคืนฝันเห็นหญิงแก่ผมขาวใส่ผ้าซิ่นขาดขาดเดินถือไม้เท้ามาหาแล้วพูดเสียงเย็นว่า คนอกตัญญูเจ้าจะไม่ได้อยู่อย่างสุขอีกต่อไป เธอมักสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวแม้พยายามกล่อมใจว่าเป็นแค่ฝันแต่ความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอและเสียงเหมือนคนลากเท้าผ่านหน้าห้องในยามค่ำยังคงทำให้เธอนอนไม่หลับ สายไหมเริ่มหงุดหงิดง่ายกว่าเดิมเวลาพูดกับแม่ผัวก็มักตะคอกเสียงดังขึ้นทุกทีจนบางครั้งถึงกับปาแก้วน้ำใส่กำแพงเมื่อได้ยินแม่เบาๆอินเริ่มสังเกตเห็นมีเปลี่ยนไปจึงถามว่า สายไหมเจ้าเป็นอย่างช่วงนี้บ่สบายหรือ เธอตอบเสียงห้วนกระบอกมีอย่างหรอกข้านอนบ่หลับเฉยๆแต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลาแม้อยู่คนเดียวในครัวก็ตาม วันหนึ่งขณะที่แม่คำแพงออกมานั่งสานตะกร้าหน้าบ้านเธอก็พูดขึ้นเบาๆเหมือนรู้ใจลูกสะใภ้ ถ้าใจบ่ดีให้สวดมนต์บ้างเด้อบางทีสิ่งที่เห็นมันอาจบ่ได้มาจากข้างนอกแต่มาจากในใจของเฮาเอง คำพูดนั้นเหมือนเข็มทิ่มใจสายไหมรู้สึกโกรธจัดเธอเถียงกลับทันที แม่อย่ามาว่าข้าเด้อข้าไม่ได้บาปไม่ได้ผิดอีหยัง แม่คำแพงถอนหายใจไม่ตอบอะไรหญิงชรารู้ดีว่ากรรมของคนใจบาปมันต้องให้ประสบเองถึงจะรู้สำนึก เย็นวันนั้นอินออกไปช่วยเพื่อนขนฟืนเข้าหมู่บ้านทิ้งให้สองแม่ลูกอยู่กันอีกเช่นเคย สายไหมนั่งอยู่ในครัวเตรียมหุงข้าวขณะเทข้าวใส่หม้ออยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้าอยากให้ข้ากินข้าวไหมลูก เสียงนั้นชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหูเธอสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปรอบๆห้องแต่ไม่มีใครอยู่ข้าวสารในมือหล่นกระจายเต็มพื้น เธอรีบวิ่งออกไปดูหลังบ้านเห็นแม่คำแพงนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านกำลังนั่งสวดมนต์เงียบๆสายไหมใจสั่นพยายามกล่อมตัวเองคงคิดไปเองคงเป็นแค่เสียงลม แต่ลมเย็นที่พัดวูบเข้ามาในครัวทำให้เธอขนลุกซู่จนหัวใจเต้นแรง ตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นทุกคืน บางคืนได้ยินเสียงไม้เท้ากระทบพื้น ตึกตึกตึกช้าช้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนถึงหน้าห้อง บางคืนของในครัวร่วงลงมาเองทั้งที่ไม่มีลม บางคืนมีเงาคนเดินผ่านหน้าต่างทั้งที่แม่ผัวหลับอยู่ในห้อง คืนหนึ่งเธอตื่นเพราะได้ยินเสียงน้ำไหลในครัวพอออกไปดูเห็นกาน้ำร้อนตั้งอยู่บนเตาทั้งที่เธอไม่ได้จุดไฟและมีควันบางๆลอยคลุ้ง ข้างเตามีเงาคนยืนหันหลังอยู่ผมขาวยาวถึงกลางหลังใส่เสื้อผ้าเก่าๆสามเธอเรียกเสียงสั่น แม่แม่คำแพง เงานั้นค่อยๆหันหน้ามาดวงหน้าเหี่ยวย่นแต่แววตาแดงก่ำไม่ใช่ของคนมีชีวิต เจ้าด่าข้าไว้เยอะนักจำได้บอก สายไหมกรีดร้องลั่นบ้านวิ่งหนีออกไปกลางลานตะโกนเรียกสามีอย่างเสียสติแต่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสนิทมีเพียงเสียงจิ้งหรีดกับเสียงลมพัดผ่านใบกล้วย เมื่ออินกลับมาบ้านเห็นมีตัวสั่นนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่เขารีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอย่างสายไหมไผมาหาเจ้า สายไหมพูดสั่นๆแม่แม่เจ้าแม่เจ้าเดินในครัวหน้าขาวซีดน่ากลัวแท้ อินมองไปที่ห้องแม่คำแพงเห็นนางนอนอยู่ปกติห่มผ้าหนานอนหลับสนิทไม่มีวี่แววว่าจะลุกไปไหน เขาจึงคิดว่ามีอาจคิดไปเองเพราะเหนื่อยหรือกลัวเกินเหตุ แต่ในใจของแม่คำแพงรู้ทุกอย่าง นางรู้ว่าสิ่งที่ลูกสะใภ้เห็นไม่ใช่ตัวเองแต่คือแรงกรรมที่เริ่มเผยตัว คืนต่อมาสายไหมหลับไปด้วยความอ่อนเพลียแต่ในความฝันนั้น เธอเห็นตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งนากว้างมีหมอกหนาปกคลุมมองไปรอบๆเห็นเงาดำๆหลายเงาเดินวนรอบตัวแล้วเสียงแม่คำแพงก็ดังขึ้น คนใจบาปน้ำตาคนแก่ที่เจ้าทำให้หลั่งมันสิกลายเป็นไฟเผาเจ้าเอง เธอตะโกนร้องขอให้หยุดแต่แผ่นดินในฝันกลับร้อนระอุมีเปลวไฟโผล่ขึ้นจากพื้นไล่ล้อมรอบตัว สายไหมสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อเปียกชุ่มทั้งตัวหันไปเห็นเงาในมุมห้องยืนก้มหน้าอยู่เธอรีบคว้าไฟฉายส่องแต่ไม่มีใครเงานั้นหายวับไปพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบา ตั้งแต่วันนั้นเธอก็ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกเลยต้องรอให้สามีอยู่ใกล้ๆถึงจะนอนได้ จนวันหนึ่งอินกลับจากทุ่งนาเร็วกว่าปกติได้ยินเสียงมีตะโกนใส่แม่ในครัว แกแล้วก็อย่ามาออกคำสั่งบ้านนี้ข้าเป็นมีเจ้าของบ้านข้าสิทำอะไรก็ได้ อินชะงักหัวใจหล่นวูบเขาแอบมองผ่านช่องประตูเห็นแม่กำลังนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลเธอพูดแผ่วๆแม่ก็บอกได้สั่งอีหยังแค่บอกว่าข้าวไม่เดี๋ยวเจ้าก็กินไม่ได้ สายไหมไม่สนใจกลับปัดหม้อข้าวตกพื้นจนแตกดังเพลง อินทนไม่ไหวเขาผลักประตูเข้าไปตะโกนเสียงดัง พอได้แล้วสายไหมนี่เจ้าเฮ็ดจังซี่กับแม่ได้จังได สายไหมสะดุ้งตัวสั่นแต่ยังพูดสวน ก็เพราะแม่เจ้ามันจู้จี้นั่นล่ะอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ดอก แม่คำแพงพยายามจะพูดห้ามแต่เสียงของนางสั่นสถาน ช่างมันเถอะลูกอย่าโกรธกันเลยแม่บอกเป็นอย่างดอก อินจ้องหน้ามีด้วยแววตาผิดหวังสุดหัวใจก่อนจะเดินออกจากบ้านเงียบๆปล่อยให้สายไหมยืนตัวแข็งงันอยู่ตรงนั้น แต่แล้วคืนนั้นเองเสียงลากเท้าปริศนากลับมาดังอีกครั้งดังชัดกว่าเดิมราวกับมีใครเดินวนอยู่รอบห้องสายไหมไม่หยุด ตึกตึกตึก เจ้าหนีบ่พ้นแล้วลูกสะใภ้ใจบาป สายไหมร้องลั่นบ้านเสียงดังจนเพื่อนบ้านต้องมาช่วยดูแต่ไม่มีใครเห็นอะไรนอกจากเธอนั่งร้องไห้ข้างหม้อข้าวที่แตกเป็นเสียงเสียง สีแสงแดดยามเช้าสาดลอดช่องไม้เข้ามาในบ้านเสียงไก่ขันแว่วจากลานหลังบ้านแต่ภายในบ้านกลับอบอวลด้วยความอึดอัด สายไหมนอนซมอยู่บนฟูกใบหน้าเธอซีดเผือดเหงื่อท่วมตัวแม้ไม่เป็นไข้แต่กลับรู้สึกเหมือนมีไฟเผาร้อนอยู่ข้างใน อินนั่งพัดให้มีอยู่ข้างเตียงสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เจ้าป่วยตั้งแต่คืนก่อนจนบัดนี้ยังบ่ดีขึ้นเลยสายไหมเป็นอย่างแน่แท้ สายไหมพูดเสียงสั่นข้ามันร้อนในอกเจ็บไปทั่วตัวเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างในข้านอนไม่ได้เลยอิน แม่คำแพงได้ยินเสียงจากห้องข้างๆก็เดินถือขันน้ำเข้ามา แม่เอาน้ำสมุนไพรมาฝากเด้อดื่มจากหน่อยอาจสิได้เย็นในใจ แต่ทันทีที่แม่พูดจบสายไหมกลับหันขวับพูดเสียงแข็ง ข้าไม่เอาอย่าเอาของแม่เจ้ามาให้ข้าเด้อกลัวจะมีของ อินตกใจสายไหมเจ้าอย่าพูดจาแบบนั้นกับแม่ แม่คำแพงนิ่งไม่พูดอะไรสายตาเต็มไปด้วยความเศร้านางวางขันน้ำไว้ข้างเตียงแล้วเดินออกไปเงียบๆทิ้งไว้แต่เสียงถอนหายใจเบาๆหลังแม่ออกไปสายไหมกลับรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนักอึ้งขึ้นเธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากมุมห้อง เจ้ากลัวของจากคนแก่แล้วของจากกำลักกลัวบอก เสียงนั้นเย็นเยือกจนเธอตัวสั่นหันไปมองแต่ไม่เห็นใครมีเพียงเงาไม้เท้าทอดยาวอยู่บนพื้น คืนนั้นอินหลับไม่สนิทเพราะต้องคอยดูแลมีสายไหมครวญครางเบาๆทั้งคืนบางครั้งเธอละเมอพูดเสียงแหบ อย่ามาหาข้าอย่ามาแตะตัวข้า อินปลุกแต่เธอไม่รู้สึกตัวเหมือนจมอยู่ในฝันร้ายที่มองไม่เห็นทางออก ในฝันนั้นเธอเห็นตัวเองยืนอยู่กลางลานบ้านในยามค่ำมีหญิงชราเดินถือไม้เท้าเข้ามาหาใบหน้าเหี่ยวย่นนั้นเหมือนแม่คำแพงไม่มีผิด สายไหมเจ้าทำให้ข้าน้ำตาตกทุกวันวันนี้ถึงคราของเจ้าบ้างแล้ว จากนั้นหญิงชราก็เอามือแตะหัวใจของเธอแผลไฟลุกขึ้นกลางอกเธอกรีดร้องจนสะดุ้งตื่น พอตื่นมาในความเป็นจริงกลับเห็นรอยไหม้เล็กๆบนหน้าอกจริงๆเป็นวงแดงร้อนเหมือนถูกไฟลวก สายไหมตกใจสุดขีดพยายามซ่อนมันไว้ไม่ให้อินเห็นแต่ความร้อนในร่างกายก็ยิ่งทวีขึ้นทุกวัน แม่คำแพงสังเกตเห็นลูกสะใภ้ซูบผอมลงทุกวันก็เริ่มเอ็นดูแม้จะเคยถูกด่าว่ากล่าวสารพัดนางก็ยังเอื้อเฟื้อ วันหนึ่งนางต้มข้าวต้มไก่ใส่หม้อเดินถือมาวางไว้หน้าห้องสายไหม สายไหมแม่ต้มไว้ให้เดี๋ยวกินหน่อยเด้อเจ้าเบิ่งผอมจนเห็นกระดูกแล้ว เสียงแม่อ่อนโยนเหมือนลมยามเช้าแต่สายไหมกลับไม่กล้าแม้แต่จะขยับเธอจ้องหม้อข้าวต้มด้วยแววตาหวาดกลัวเพราะเห็นเงาหญิงแก่ในน้ำซุปกำลังยิ้มให้ เธอเขวี้ยงหม้อทิ้งจนแตกกระจายตะโกนเสียงสั่น ออกไปอย่ามายุ่งกับข้าอีก แม่คำแพงสะดุ้งนิ่งอึ้งอยู่ครู่ก่อนจะเอ่ยเบาๆแม่บอกได้มาทำร้ายเจ้าอย่ากลัวเลยลูก แต่คำว่าลูกที่แม่พูดทำให้สายไหมน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอเริ่มรู้สึกผิดในใจลึกๆแต่ก็ยังไม่ยอมรับ คืนนั้นเธอไม่ได้ฝันร้ายเหมือนเดิม แต่ฝันเห็นภาพเก่าในอดีตวันที่เธอตะโกนใส่แม่ผัวด่าทออย่างไม่ไว้หน้า เสียงหัวเราะของตัวเองในฝันดังสะท้อนอยู่ในหัว แกจนป่านนี้ยังไม่รู้จักเกรงใจข้าเป็นมีเจ้าของบ้านจะทำอะไรก็เรื่องของข้า แล้วภาพนั้นค่อยๆถูกไฟไหม้เธอเห็นตัวเองยืนอยู่กลางเปลวไฟในฝันและได้ยินเสียงแม่คำแพงพูด ทุกคำที่เจ้าพูดมันคือเชื้อไฟของเจ้าที่จุดเอง เธอตื่นขึ้นอีกครั้งเหงื่อไหลท่วมตัวรอยแผลที่หน้าอกลุกเป็นไฟแดงกว่าเดิมจนต้องร้องลั่น ห้าอินรีบตื่นขึ้นมาดูเห็นมีเจ็บปวดจนทนไม่ได้ก็วิ่งไปตามหมอพื้นบ้านมาดูให้ หมอแก่คนนั้นตรวจดูรอยแผลแล้วส่ายหัวเบาๆบ่ใช่แผลจากไข้หรือไฟข้าน้อยเห็นมันคือแผลจากใจกรรมของคนที่ไปเบียดเบียนคนแก่ในบ้าน บาปของข้านอกตันยูมันบ่ได้ลงทีเดียวมันค่อยๆเผาเหมือนไฟใต้ขี้เถ้าเจ้าอย่าได้ถามข้าเลยไปขอขมาคนเฒ่าคนแก่ในบ้านเสียก่อนมันสิลุกไปทั่วตัว อินฟังแล้วใจหายรีบกลับบ้านไปกราบแม่คำแพงบอกให้แม่ช่วยมีแต่แม่เพียงพูดเบาๆว่า กรรมของคนต้องให้เขาได้เห็นเองลูกถึงสิสำนึกได้แท้ สามวันต่อมาสายไหมเริ่มมีรอยแดงลามทั่วตัวเหมือนถูกไฟลวกแต่ไม่ไม่ผิวทุกครั้งที่เธอพูดคำหยาบรอยนั้นจะปวดแสบขึ้นทันที กลางคืนเธอมักจะละเมอร้อง แม่อย่ามาแต่ข้าเลยข้าขอโทษแล้ว แต่แม้ในฝันเธอก็ยังเห็นแม่ผัวเดินมาหาในเงามืดถือไม้เท้าตาแดงเรือง ยังไม่ถึงเวลาลูกสะใภ้เอ๋ยไฟยังไม่ดับ อินเฝ้าดูมีทุกคืนจนแทบไม่ได้นอนเขาเริ่มสับสนระหว่างความจริงกับสิ่งลึกลับบางคืนได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่รอบบ้าน ตึกตึกตึก เขาออกไปดูแต่ไม่เห็นใครเห็นเพียงรอยเท้าโคลนเปียกๆอยู่ตรงบันไดเรือนทั้งที่ฝนไม่ได้ตกมาหลายวัน แม่คำแพงเพียงยกมือไหว้พระแล้วพูดกับลูกชายว่า อย่าได้กลัวลูกสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องผ่านไปตามกรรมมนุษย์หนีบาปบ่พ้นดอก คืนสุดท้ายของเดือนนั้นสายไหมหมดแรงจากความปวดร้าวเธอนอนน้ำตาไหลอยู่บนฟูกใจเต้นช้าลงเรื่อยๆในความมืดเธอเห็นแม่คำแพงเดินมานั่งข้างเตียง แม่แม่คำแพง เธอเรียกเสียงสั่นนึกว่าเป็นวิญญาณอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้แม่ผัวตัวจริงนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆถือผ้าเย็นเช็ดเหงื่อให้ แม่โปรโกรธเจ้าดอกลูกคนเฮามันเผลอผิดได้ขอแค่รู้จักขอโทษ สายไหมร้องไห้สะอึกสะอื้นกุมมือแม่แน่น แม่ข้าข้าผิดเองข้าใจร้ายข้าด่าทอแม่หลายอย่างข้าขออโหสิกรรม แม่คำแพงยิ้มอ่อนดวงตาเปื้อนน้ำตา แม่ให้อภัยเจ้าแล้วลูกแต่เจ้าต้องให้อภัยตัวเองด้วย เธอหลับไปพร้อมกับคำพูดนั้นแต่ในยามดึกคืนนั้นทั้งหมู่บ้านกลับได้ยินเสียงฟ้าร้องดังลั่นทั้งที่ท้องฟ้าไร้เมฆเสียงสายลมเหมือนเสียงคนครวญครางสะท้อนอยู่ในอากาศ รุ่งเช้าอินพบว่ารอยแผลบนตัวมีหายไปเกือบหมดแต่ดวงตาเธอกลับมีรอยเศร้าลึกเธอไม่พูดไม่จานั่งนิ่งเงียบทั้งวันเหมือนคนกำลังชำระบาปในใจ หลังจากแม่เฒ่าทองคำเสียชีวิตไปได้ครบเจ็ดวันหมู่บ้านก็ซุบซิบกันไม่ขาดเสียงว่า เหตุการณ์นั้นมันไม่ปกติเลยเพราะตอนเผาศพเห็นแสงคล้ายเปลวไฟสีฟ้าพวยพุ่งขึ้นจากปลายเชิงตะกอนมีคนบอกว่าเหมือนดวงวิญญาณของแม่เฒ่ามายืนมองอยู่ใกล้ๆจนเสียงหัวเราะเบาๆลอยตามลมไปไกล คำปันยังคงเสียใจอย่างมากเขาเอาแต่เก็บตัวไม่กินข้าวไม่พูดกับใครนั่งมองรูปแม่ที่เขียนไว้ ในกรอบไม้เก่าๆทุกวันส่วนสะใภ้ตอนนี้กลับมีอาการแปลกไปไม่เหมือนแต่ก่อนที่เคยหยิ่งผยองเสียงดังต่อหน้าคนในบ้านตอนนี้เธอเงียบไม่กล้ามองกระจกไม่กล้ามองเงาของตัวเองเพราะทุกคืนพอหลับตาเธอมักจะฝันเห็นแม่ผัวมายืนจ้องอยู่ปลายเตียงดวงตาแดงก่ำน้ำตาไหลอาบหน้า สะใภ้เจ้าทำข้าไว้หลายอย่างนักเสียงนั้นพูดทุกคืนของในครัวข้าเจ้าป่าใส่ข้าน้ำร้อนที่เจ้าสาดข้ายังจำได้ดี สะใภ้สะดุ้งทุกครั้งที่ฝันเธอตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อท่วมตัวเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างๆจริงๆบางคืนได้ยินเสียงจานแตกในครัวพอลงไปดูก็ไม่มีอะไรนอกจากหม้อน้ำที่ล้มเอง หกตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นเพราะจิตตกจากความเครียดแต่พอนานวันเข้าเหตุการณ์ก็หนักขึ้นเธอเริ่มได้ยินเสียงคนลากเท้าในห้องทั้งที่คำปันออกไปนอนที่กระท่อมกลางนา วันหนึ่งคำปันกลับมาจากทุ่งเห็นมีตัวเองนั่งสมสารอยู่หน้าบ้านผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าตาซีดขาวเหมือนคนอดนอนเขารีบเข้าไปถาม สะใภ้เจ้าเป็นอย่างหน้าซีดคือผีหลอกแท้ๆเด้อ สะใภ้หันมามองช้าๆน้ำตาไหลพรากคำปันข้าเห็นแม่เจ้าเห็นแม่ยืนอยู่ข้างเรือนยิ้มให้ข้า คำปันสะดุ้งใจหายว่าอย่าเว้าเล่นเด้อสะใภ้แม่ข้าตายไปแล้วขี้เถ้าก็ลอยน้ำไปหมดแล้ว แต่ข้าเห็นจริงๆคำปันแม่เจ้ามาในฝันมาบอกว่าข้าทำร้ายแม่หลายอย่างข้าฝันว่าถูกไฟไหม้ทั้งตัวเจ็บแทบตาย คำปันนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขาไม่ได้พูดปลอบแต่กลับหันไปมองรูปแม่บนฝาผนังแล้วถอนหายใจเบาๆบาปกรรมมันมีจริงเด้อสะใภ้แม่ข้าเป็นคนดีท่านอดทนต่อเจ้าแต่เจ้ากลับทำบ่ดีใส่ ท่านกรรมมันบ่ได้หายไปใส่หรอก น้ำตาของสะใภ้เริ่มไหลพรากเธอกราบเท้าคำปัน ข้าอยากไปขอขมาวิญญาณแม่เจ้าได้บอกข้าฝันร้ายทุกคืนแล้วข้านอนไม่หลับกินข้าวก็บ่ได้ คำปันนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าไปเถอะสะใภ้ไปที่วัดที่เผาแม่ข้าเผื่อเจ้าจะได้ขออโหสิกรรม รุ่งเช้าทั้งคู่ถือพานดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเก่าวัดที่เผาศพแม่เฒ่าทองคำวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม ทั้งที่ยังไม่ถึงบ่ายแสงแดดหายไปเหมือนเมฆหนาปกคลุมทั่วฟ้า สะใภ้ยืนหน้ากองขี้เถ้าเดิมมือสั่นเท้าเธอพนมมือไหว้แล้วพูดเสียงสั่น แม่เฒ่าข้าข้าผิดเองข้าใจบาปข้าเคยผลักแม่ข้าเคยด่าแม่ข้าผิดทุกอย่างขอให้แม่อโหสิกรรมให้ข้าด้วยข้าจะไม่ทำร้ายใครอีกแล้ว พูดยังไม่ทันขาดเสียงลมแรงวูบใหญ่พัดผ่านเสียงกิ่งไม้หักลั่นปังฝุ่น เถ้ากระจายขึ้นคล้ายหมอกดำกลิ่นควันไฟจางๆลอยมาแต่จมูกคำปันเขารีบคว้าแขนมีไว้ สะใภ้ไปเถอะมันจะฝนตกแล้ว แต่สะใภ้กลับยืนนิ่งเหมือนมีใครมาฉุดไว้เธอมองไปที่ขี้เถ้าแล้วร้องออกมาด้วยเสียงหลงแม่เฒ่าอย่าข้าไม่ได้ตั้งใจ คำปันตกใจพยายามดึงมีออกแต่ร่างของสะใภ้เหมือนถูกแรงบางอย่างผลักกลับเธอล้มลงไปกับพื้นก่อนจะกรีดร้องออกมาสุดเสียง ร้อนร้อนเหลือเกินผิวข้าร้อน คำปันมองเห็นร่างมีดิ้นกลิ้งไปมาเหมือนถูกไฟมองไม่เห็นเผาเขารีบอุ้มขึ้น แต่เธอกลับหมดแรงตาเหลือกน้ำตาไหลพรากแล้วสิ้นใจในอ้อมแขน ข่าวลือเรื่องสะใภ้ตายแพร่ไปทั่วหมู่บ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านคำปันอีกเลยบางคนบอกว่าเห็นแสงไฟลุก ในครัวตอนกลางคืนบางคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ คำปันทำพิธีศพมีอย่างเรียบง่ายไม่มีใครมาช่วยนอกจากพระกับเพื่อนบ้านไม่กี่คนเขายืนมองกองไฟที่เผาร่างสะใภ้ดวงตาแดงก่ำแต่ไม่หลั่งน้ำตาอีกต่อไป หลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่กระท่อมกลางทุ่งนาไม่กลับมาบ้าน หลังเดิมอีกเลยทิ้งไว้เพียงบ้านเก่า และรูปของแม่เฒ่าทองคำแขวนอยู่ที่ฝาผนัง ชาวบ้านที่ผ่านไปแถวนั้นในยามค่ำมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆกับเสียงแม่เฒ่าร้องปลอบ อย่าร้องเลยลูกเอ้ยบาปมันชดใช้แล้ว ข้อคิดสอนใจจากเรื่องลูกสะใภ้ใจบาป ใครทำกรรมไว้กับผู้มีพระคุณแม้ซ่อนอยู่ในเงามืดกรรมก็จะตามทันเสมอ บาปบุญไม่เคยลืมใครแม้คนจะลืม แต่ผลของการกระทำย่อมย้อนคืนเสมอเหมือนเงาตามตัวคนที่เคารพพ่อแม่ย่อมได้พรอันยิ่งใหญ่ ส่วนคนที่อกตัญญูไม่ว่าจะมั่งมีเพียงใด ก็ไม่มีความสุขแท้จริงเลย นิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบและได้แง่คิดดีๆจากเรื่องนี้นะครับ